สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเราจะไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนชาวไทยนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่สนิทกันเนาะกุ๊กไก่ก็เลยจะเก็บสตรอเบอรี่ป่าไปฝากเขานะคะ เพราะว่าเยอะมากๆเลยที่บ้านเรา ตรงนี้นะมีหย่อมหนึ่งปลูกไว้ให้เต่ากินนะคะ เต่าไม่กิน เต่าไม่แตะเลย ในสนามนี่มีแค่ตรงนี้นะ มันงอกขึ้นมาก็ถอนทิ้งตลอดนะคะ เพราะว่าเต่าของเราเนี่ยชอบกินผักมากกว่า นี่ตอนเช้าเอามาอาบแดด กลางคืนให้นอนในบ้านนะ เพราะว่ากลัวเม่นนะคะ เม่นคุ้ยเขาออกมาอย่างเงี้ย เม่นมันหาแมลงกินเนาะ กลัวหนูด้วยล่ะ หนูที่นี่มีตัวเล็กๆนะคะ เป็นหนูเรียกอะไร บ้านเราเรียกหนูหลิงหรือเปล่า ตัวเล็กนิดเดียวในกำมือน่ารักนะ ไม่อันตรายต่อเต่า ถ้าเป็นหนูตัวใหญ่นี่อันตรายนะ แล้วก็นี่นะคะสตรอเบอรี่ป่าทั้งหมดของเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปเริ่มตรงหัวมุมตรงนู้นดีกว่า อ่ะเหมียวเหมียวอ่ะเหมียวบันนี่ มีแดดเช้าๆแบบนี้นะ เหมียวก็ จะมานอนอาบแดดกัน นี่ ดูสิงอมทิ้งไม่มีใครกินนะคะ มันเยอะจัดน่ะ นี่ลูกนี้นิ่มแล้วอะ นิ่มแบบ <laughs> เก็บไปฝากไม่ได้แล้วก็เก็บใส่ปากซะเลย บรรยากาศดีมากเลยอะแถวนี้ มีถนนใหญ่อยู่ข้างหน้าด้วยนะ แต่ว่า มันก็มีบ้านเรือนกั้นอีกชั้นหนึ่ง ทำให้แถบนี้โหบรรยากาศดีมาก อันนี้นิ่มไปแล้วอะ นี่เดี๋ยวให้ดูสตรอเบอรี่ป่าข้างในนะคะ ข้างในมันจะขาวเป็นฟองน้ำเละหมดแล้วนี่มันงอมจัด นี่มีหนอนกินนะคะทุกคน ดูข้างในมันนะ ไอ้งอมๆเนาะหวานเจี๊ยบเลยอะ ลูกนี้งอมจนเละแล้วเหมือนกัน นี่ทุกคนดู แหวกมานี่แบบ ที่ทยอยออกก็ยังมีนะคะนี่ลูกเล็กๆเขียวๆ ดอกก็ยังมี ลูกนี้งอมแล้ว เก็บกินไม่ทันเลย อันนี้มันงอมแล้วนะ ที่ไม่เก็บนี่คือมันเละนะคะ สตรอเบอรี่ป่าพันธุ์นี้หอมมากนะคะ กลิ่นแบบหอมสุดๆเลย ที่นี่นิยมเอาไปทำขนมนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากๆ หันมาเห็นแซมมี่ตื่นแล้ว นี่ชูคอยืดยาวเลย อ่ะ ออกมาข้างนอกลูก ตื่นแล้วก็มาลงสนาม อู้ ตัวเย็นเจี๊ยบเลยลูก ตอนคืนก็อากาศเย็นนะคะ นี่ดูตัวใหญ่ประมาณนี้แล้วนะ ไป ลงไปที่สนามลูกอาบแดดนะคะ ต้องพูดนะคะกับเขา ยายเขาเป็นลูกสาว อู้ วันนี้หนูตื่นเร็วอ่ะลูก อาบแดดตรงนี้นะลูกนะ มีอาหารด้วยเนี่ย เผื่อหิวจะได้กินเลยเนาะ มาเก็บสตรอเบอรี่ต่อ โห นี่เละ เละตุ้มเป๊ะเลยอะ ลูกอ้วนเชียว โอ้ย เละเลย ทุกคนดูลูกนี้ ลูกยาวๆ <laughs> อุ้ย ขาดเลยอะ โอ้ มีลูกใหญ่
Ma una ciottolina.
ไม่ค่ะ
Perché te la tieni in mano?
มีแล้ว ไม่ใช่
Ce l'hai?
Vassoio piccoli.
Ah, ce l'hai.
ดูดิ
Quante ce n'è?
เยอะมากเลยทุกคน
Guarda, guarda anche lì su.
อืม
È pieno.
สตรอเบอรี่ป่านี้ต้องเก็บอย่างเบามือนะ เพราะมันเละง่ายมากนะคะ เละ ลูกนี้นิ่มแล้ว ขอปากค่ะ แมวกับเต่ากินหญ้าด้วยกัน อาหารเช้าล่ะคะ หนูเป็นแมวหรือควายคะเนี่ย ชอบกินหญ้าจังเลย แมวกินหญ้าเพื่อเหมือนกับเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เขาอ้วกก้อนขนออกมาด้วย แต่บอนนี่นี่กินหญ้าเพราะชอบด้วยนะ กินทั้งวันนะ ไม่อ้วกก็จะกินนะ อร่อยจังเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มีน้องแซมมี่ น้องสาวแซมมี่ กินหญ้าอยู่ โอ้ยหอมชื่นใจสุดๆเลย นี่เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัว bye bye นะครับลูก น้ำหมาไม่ได้ไปด้วยนะคะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเราต้องไปแวะซื้อไอศครีมอีก มาถึงแล้วนะคะ ร้อนมาก เกือบบ่ายโมงนี่โหแสบ แสบจิ๊บจิ๊บเลย ที่นี่มันร้อนไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรามันจะร้อนอ้าวๆที่นี่ร้อนแบบว่า แดดเต้นยิกยิกยิกอะร้อนแผดเผา Buongiorno.
Guarda chi c'è, guarda, allora lui lo sapeva, guarda,
Io l'ho visto prima sulla strada.
è pure, guarda.
Filo! Ciao Filo!
Vieni, amore, vieni, c'è dalla Tati, visto c'è Tati, guarda.
Buongiorno, permesso.
<laughs> Ciao,
Ciao, ciao.
vieni, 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 come stai?
Ciao, ciao.
Bene?
Bene, grazie.
Bene, bene.
Voi tutto a posto?
Sì.
Ciao signora. แม่ครัวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาคนเดียวเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหเก่งมาก
มาคนเดียว
Sì, non so, un po' nemmeno sentito come siete arrivati.
นี่พี่เอานี่มาฝากด้วยนะ
ขอบคุณค่ะอะไร
เก็บมาเมื่อเช้า
Pure.
อุ้ยสวย
ออกมาดูเต่าน้องนา โอ้ยเขาทำบ้านใหม่ให้ตรงนู้น ตอนแรกนี่ อยู่ตรงนี้มาก่อน ตื่นกันหรือยังเนี่ย วันนี้นาบอกให้เอาเต่ามาด้วยให้เอาแซมมี่มาด้วย อยู่ไหนกันนะ หลบแดดเหรอ ไม่เห็นเลยสักตัว ไหน ของนาเขามีสองตัวนะ ตัวหนึ่งใหญ่ ฟีโลมานี่แล้วครับฟีโลครับโอ้โหตัวตันปึ๋งเลยอะเต่าหายไปไหนกันหลบแดดแน่เลย นี่นี่เจอแล้วหนึ่งตัวนี่นี่นี่โอ้ยเขาซ่อนแดดมันร้อนนี่โอ้ยนี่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 ตัวเล็กกว่าแซมมี่ตัวนี้แล้วก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขยับ นี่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  ตัวนี้ เพลี้ยเพลี้ยนี่
Quella è la zucchina.
Penso di sì, sì. คนนี้เป็นคุณแม่ของซิโมเน่นะคะ La mamma di ซิโมเน่ น่ารักมาก
Sì, Simone, devo essere pettinato, guarda.
คานดูมันร้อนมา
เพราะว่าต้นนั้นน่ะ
Era voi, perché
ไหน
ตอนญาติเขามาตัดรั้วให้ตัดอันนี้ให้แล้ว
ตัดทิ้งไปเลย
เออไม่รู้ไปโดนทิ้งน่ะ
อ๋อ
ต้นเก่า
ต้นเก่าใช่ไหมเฮ้ยแต่มันงอกนะน่ะพี่เห็นแล้ว
นี่ นี่มีงอกอยู่นี่งอกออกมาอยู่ เล็กๆตัดทิ้ง
อ๋อนี่ไง รดน้ำมันไว้เนี่ยเดี๋ยวจะได้มีสองต้นเลย
รดอยู่
โอ้ตายแล้วน่าสงสาร
เขาก็เลยไปซื้อต้นนี้ให้ไม่ให้ใหม่
ต้นกล้วยค่ะเฮ้ยแพงขึ้น
70ยูโรต้นเนี้ย เพราะมันใหญ่แล้วไงพี่กุ๊กมีดอกแล้วด้วย
ซื้อมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าก็ถูกแล้วล่ะเพราะว่า60ยูโรจะเตี้ยกว่านี้ประมาณนี้ 60ยูโร
อืม เออ ก็มันแค่สองอันที่มันหักไป
อ๋อนี่เพิ่งซื้อมาใช่ไหม
ใช่นี่ไงมีดอกแล้วปีนี้ได้กิน
ได้กินแล้วใช่ไหม <laughs> ร้านเดิมใช่ป่ะ
เออร้านใหม่
ร้านใหม่เหรอ
ใช่ ร้านอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆใช่ไหม
ไม่ไกลใช่
พุทราจีนของน้องนาพุทราแอปเปิลเขาเรียกพุทราแอปเปิลเนาะที่นี่
ใช่ ต้นเท่าของพี่กุ๊กแล้วเนี่ย
เพราะลูกมันใหญ่
ของพี่กุ๊กที่บ้านก็สูงประมาณนี้ใช่ไหม
ของพี่เตี้ยกว่าเพราะพี่ตัดยอดพี่ให้ออกทางข้างๆไงของพี่ตอนนี้มันจะออกทางข้างๆ
เหรอ อ๋อ เออ เออ
เนี่ยถ้าน้าไม่อยากให้มันสูงอ่ะคอยตัดยอดไว้ให้มันออกข้างๆมันจะออกข้างๆแล้วกิ่งพวกเนี้ยมันจะออกกิ่งมาอีก
อ่า สูงแค่นี้กำลัง ดีให้มันจะได้เก็บ
อ๋อซื้อใหม่เออ
ไปกิน
ไปกินข้าวกัน
Poi lui non è un didattico.
Qui, no? Tuo posto, no?
Mamma, Madonna, fa.
อันนี้เป็นเรียกน้ำย่อย โหน่ากินมากเลย นี่อันนี้คืออะไรอะนะที่เหมือนหอยอะน่ารักจังเลย
Mi sembra dei cornettini.
เป็นทูน่า
เป็นทูน่า
Il vino però, Madonna.
อันนี้พาสต้าทอดแล้วก็มีซอส ซอสนี่โยเกิร์ตเหรอหรือว่า
ชีสอะไรนะชีส
Questo mamma è il vino quello bianco che mi ha dato lui, che mi ha portato lui.
เป็นชีส burrata
Il bianco.
Questo.
Stracchino.
Com'è questo?
Stracchino
Com'è questo vino?
No, a me
È vero, è vero, signore.
A me piace quello bianco, un po' più che
Sì, ma questo qui.
Mi piace di più bianco che rosso.
Questo io ancora ce l'ho
poi specialmente
อายุ
perché te l'ho
d'estate.
86 แล้วนะ
detto,
Sì, che si beve bene, un po' frescolino.
86 นะทุกคนแข็งแรง
ho paura di finirlo.
มาก
Infatti ora. Allora, questa è per cui.
Ah, grazie!
Tutta tua questa.
Mamma Grazie
ห่อกลับบ้านด้วยให้กินไม่หมด
Poi,
ไม่มีใครดื่มเหรอ โหขอบคุณมาก น้องนาจะเตรียมให้เสมอเลยนะ นายเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดคนอื่น
gli ho detto,
เออ
มาก
gli ho detto prima a lei, no? Ma Mirko è acqua beve, non me lo ricordo. Sai che mi ha risposto? Beve solo il vino, non bevo niente. E io ho fatto così, guarda.
Ale! Sì, a pasto sì, è vero, a pasto mi piace. Io l'acqua fuori pasto la bevo minerale,
อันนี้เป็นน้ำซ่าๆน้ำ sparkling นะแต่จะชอบมาก
ma a pasto a metto sempre bambino. Buono,
Allora, vai. Sì, è buono.
ต้องปิดฝาเดี๋ยวมันหายซ่า
Buon appetito. Aspettate.
Grazie altrettanto.
Non è uguale questo la pasta, perché non ho trovato quello di solito.
Una guarda cosa. Io lo voglio rosso, ho detto.
Sì, rosso.
อร่อย อืม อร่อยอร่อย
buono.
แป้งมันนำใช้ มันไม่เหมือนที่เคยทำอ่ะเคยทำจะอร่อยกว่าอีกอันนึงอ่ะแต่นะมันไม่มีไง
Troppi bicchieri, eh.
ต้องเอานี้
No,
Per me.
นาหมายถึงพาสต้าสคอร์เนี่ย
uno per il vino, uno per l'acqua ci vuole.
ใช่ใช่
Non è non l'ho messo, uno bevi il vino, ho detto.
เป็นพายใช่ไหมบ้านเราที่
อืมแป้งพลอย
Un po' prima mescolare. Io vedo
นาทำพาสต้าเองใช่ไหม
mangio, secondo te può mangiare l'insalata
ใช่ค่ะ
โอ้ยเก่งมากเลยพี่ยังไม่
praticamente?
ทำเลยอะ
Che bello.
ขี้เกียจใช่ไหม
เออ เก่งอะ
มาซื้อเครื่องมาต่อกับไอ้เครื่องตัวมิก
เออ
Hai ragione, le verdure fanno bene, hai ragione, però io ragazzi non.
นี่ไง เพราะว่าตัวนี้มัน ทำ
Sì, d'estate un po' di insalata, ma d'inverno per
ผสม
Sì, oh,
esempio,
แป้งใช่ไหม
เออ
pomodoro.
d'inverno mi piacciono le verdure cotte, quelle sì, il
เครื่องผสมแป้งแต่ว่ามันมีอ c เซสซอรี่ของมันอีกต่าง หาก
นวดแป้ง เสร็จเรียบร้อย
cavolo, la bietola, gli spinaci sì,
ใช่มันก็จะมีเครื่องของมันมาต่ออะไรอย่างเงี้ย
ma l'insalata d'inverno io proprio
เออ
ทำได้หลายอย่างไง
non ce la D'estate sì,
เออ ก็เลยง่ายก็
ma d'inverno io
Si mangia più
เลยตื้อตื้อ
proprio io
volentieri, sì,
ตื้อ
non ce la può un'ora a
d'estate.
ไม่ต้องใช้
เรียบร้อย เลย
ruminare in quel rumore,
มืออย่างนี้ด้วยคือ
เออ
มืออย่างเงี้ยเออ
บ้านพี่มีเป็นใช้แบบ
un'ora e poi dopo mangio un'ora e sono vuoto,
มือ
อ๋อ
non sento
เพราะว่ามันพัง
Sì, perché ti piena di lì, è vero.
ช้าหน่อยไง
อืม
È vero.
นี่เครื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เครื่องผสมแป้ง
เครื่องผสม แป้ง
Ho sentito come gli hanno risposto il comunicato, dice, se
เนี่ยคนชอบกินขนม ชอบทำเค้กอะไร
แล้วมันจะมี
lei vuole
อะควรมี
ตรงนี้อ่ะ
mettersi contro la curva, dice,
เอาไว้ พักเอาไว้เปิดออกเอาไว้ ทำ
deve sapere che è già una
พาสต้า
ต่อ
battaglia aperta.
ต่อทำ พาสต้าใช่
E loro iniziano a dare fuori e
โห เจ๋งอะ
อืมเนี่ยเปิดออก
cose,
Infatti, vedi che
น่าทำ ขนมบ่อยด้วย
Perché la Valle, sai hanno fatto della
ใช่
scherzare, guarda che non sia proprio vestito.
via? Sai come hanno fatto per mandare via della Valle? Si sono messi a fare sit-in davanti ai negozi suoi, che qua
อ้าวอันนี้ไม่ใส่ไปด้วย อะ
มันหัก
ไม่เป็นไร
gli davano cose.
มันหักก็ไม่อร่อยไม่ชอบ
E quello era l'inizio, e poi magari gli dava anche fuoco.
<laughs>
พอแล้ว
Dopo lui, dopo un battimento, lui andava via. Ora non so che non è più.
นี่นาทำกับข้าวไปกินสตรอเบอรี่ไปด้วยเหรอ
Poi
ใช่ใช่
กลิ่นมันแรงจริงนะ
della curva,
กลิ่นมันแบบว่า
una minoranza, la gente vanno
เหมือน น้ำหอมเลยอะ
อืม
dappertutto a vedere la platea, cazzo,
ใช่กลิ่นแบบเอ้ยกลิ่นอะไรวะเออสตรอเบอรี่
dappertutto, dappertutto, capito? Anche semplicemente da piantare una
กินไม่ทัน อ่ะที่บ้าน
เยอะใช่ไหม
เออมันเยอะมันแบบ
poi
นาถอนทิ้งหมด
Certo, che poi ci sarà anche
แล้ว
เน่าเละเลยอ่ะ
เคยมี
quella gente
ไม่ค่อย
come
Certo, sicuro,
ชอบเก็บกินเท่าไหร่
tutte le curve, tutte
tutte le curve, cioè,
แต่อันนี้ชอบไหมคนละ
le
ieri
พันคนละพัน
tifoserie.
fra francesi italiani e botte,
กับที่พี่มีใช่ไหมนามี
น่าจะ ใช่
hai visto lì sul bordo?
อันนี้มันจะหอมหวาน
Ma poi a Parigi
หวานอืม
อืม
deve essere successo anche del casino tra loro, i tifosi del
แต่ที่ นามีมันไม่หวานแบบ นี้ไง
อืมมันคนละ
Paris Saint-Germain con la polizia.
พันกัน
Forse sì, con quell'altro ti aiuti meglio.
Sì, abbastanza uguale.
Che, capito, pigliano un giro.
นี่ พาสต้าปลาหมึกยักษ์
Infatti,
มากินอย่างอื่นตอนเย็นอ่ะ
che è polpo?
Sì.
ต้นโกซิ
อร่อย
เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
จางไปไหม
ไม่
จืดไปไหม
ไม่จืด
Un po' asciuttini.
Sì, perché
Perché le tagliatelle assorbono.
Buono.
Ho già messo tante, eh?
Ho visto, ho visto, ho visto.
Succo. Mm.
Ha tirato dentro, però sono buone.
È buono, è buono.
Più sottile, più buona.
Sì?
Da supermercato, vedi, non si trova, così.
Mm. Mm.
La fanno più.
E questo è sottile, più massiccio, un po' più massiccio, un po' più
อืม
Ah, sottile come ti dici, come a te, ho capito, sì, perché questa l'ha fatta bella larga.
come spessore, sì. Questo è abbastanza,
Mm.
ma è abbastanza sottile.
Però è sottile, sì. Vuoi il culo?
พี่ไม่น่าต้องพี่จะจุ๊บมัน อ่ะ
Vuoi il culo?
จุ๊บเลย
Eh?
E questo che cos'è?
Questo è
Pesce di sicuro.
นายกอาหารมาอีก
l'orata?
Ah, allora.
แล้วเมื่อกี้กินพาสต้าหมดแล้วก็
Guardate, i
L'orata
มี
peperoni. Ho fatto questo
หอยทาก
all'isolana.
perché
ทะเล
diceva che non ti piace tanto questo, quindi ho fatto anche questo.
No, non sono un grande amante, ma le posso mangiare,
สิกินได้กินได้
No, vabbè, però
แล้วนาก็ทำปลาด้วยปลา
non è che
อันนี้ใส่เปลือก
diciamo ha fatto anche quello perché se
อ่ะ
io mangio tutto.
poi dopo non ti garbava,
ใส่เปลือก
No, ma c'era mica problemi,
eh,
No, ma queste sono buone.
sì.
ไว้
โอเค
E se no tu lasci tutto, mangia, non c'è mica problemi.
Questo si comincia a mangiare questo, non finisce più.
se tanto uno non ti basta.
Basta, basta, sì, no.
Basta, basta, grazie.
นาหอย
เดี๋ยวนากินให้หมด
No, queste sono, guarda,
นากินปลาก่อน
นายกให้ก่อน
da retta a me.
จุ๊บได้จุ๊บมันออก ไหม
Assaggiale perché sono fantastiche.
Intanto di
จุ๊บไม่ออกต้องกัดแล้วก็ดูดเอาน้ำเพราะมันไม่ได้ต่อยก้นเห
Buone, ma?
อืม
มือนบ้านเราไง
Buono.
อืม
Oh, bene, bene.
หอยทากทะเล
อืม
Ma lo sai lei che ha fatto?
Eh.
Sono talmente buone che le ha congelate.
ตัวเล็กๆ แต่มันอร่อยมาก
Ah, voglia, ah, voglia.
Le ha pulite, tutte le varie, non esce più neanche un granellino di sabbia.
เราดูดไม่ได้อะ เราไม่ได้ตัดก้น
E la congelata.
L'ha cotte,
Ah, cotte prima di congelarle?
cotte, erano cotte e congelate.
ตัวเล็กๆแต่ขอบอกเลยอร่อย
อืม
อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวให้อาหารย่อยอีกหน่อยแล้วเราจะเข้าไปกินไอศครีมกัน นาเรียกออกมาดูน้องเต่าของนาถึงเวลาให้อาหารไม่เหมือนบ้านพี่เลยเออเต่าบ้านพี่กินแบบว่าตามใจชอบไม่เคยมีเวลาให้เลยเออ
ดูกินเอง เหรอ ให้เวลาเป็นเวลา เดินกินเองนะเนี่ยอันนี้แหละที่ buttercup
อ๋อไอ้ที่นาบอกพี่ใช่ไหม
ใช่ buttercup
อืมเนี่ยแหละพี่แงะกอออก
เยอะมากอะเต็มตรงนั้นตรงนี้เต็มมันเต็มอ่ะ
นี่ถอนเลยอันนี้เป็นพิษต่อเต่านะนี่
ใช่เขาบอกมันเป็นมีพิษกินเยอะไม่ดี
อืม ท้องเสียเลยนาบอก
ดอกสองดอกอ่ะเออ
ต้องออกเรื่อยๆ
นาเคยให้ตอนนั้นอย่างนี้แหละนาให้
โอ้โห
ตอนนั้นน่ะ
ตายแล้ว
ดูกินน่ารักนะ
โอ้ย
ตัวเล็กโตขึ้นนะ
โตขึ้น
ฮะเห็นได้ว่าโตขึ้นนะนี่อันนี้ยังโตจริงยังเห็นชัดนะว่าโตขึ้นนะ
เออ ใช่เห็นชัดเลยโตขึ้นทั้งคู่เลย
ดู ขาดิ
อือหือ
ดู <laughs> เบิ่ม
โอ้ตัวนี้ต้องให้กินเยอะๆเนี่ย
อ้วน กินเยอะกว่าพี่อีกตอนเนี้ยอืม
หรอ จะได้โตทันเขาพี่คิดถึงลักกี้เลยอะใหญ่กว่าลักกี้นิดนึงเนาะ
อืม อืม
ตอนลักกี้ตายเล็กกว่านี้หน่อยนึง
อืม
วิแซมมี่พี่จะเท่าตัวนี้แล้วน่ะ
จริงดิ
จริง
โห ตัวเดียว
พี่อยากเอามาอยู่นาบอกว่าพี่กุ๊กเอาเต่ามาด้วย
เออ เออใช่บอกพี่กุ๊กเอาเต่ามาเยี่ยมพี่
ได้เอามาเล่นกัน เยี่ยมพี่น้อง มีคนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเต่าเวียนหัว
โอ้บ้า
นั่งรถเดี๋ยวเวียนหัวมันร้อน
เปิดแอร์ให้ด้วย
เฮ้ย
ถ้าเอามาด้วยกันนะสามตัว
นาสังเกตไอ้ตรงเนี้ยมันไหมตรงกลางหัวมันเนี่ย
เออ
แซมมี่ก็มีมันเป็นลายของมัน
นี่นะ
ตอนเล็กๆมันยังไม่ชัด
เออ
โตขึ้นมันจะชัดดูสิดูสิจะไปแย่งเขากินเหรอ
อืม
บักอ้วน
ชอบแย่งน้องเนี่ยน้องอยู่ในปากเนี่ยแย่ง
มิน่าถึงได้โตกว่า
อาหารจากปากน้อง
เนี่ยของพี่จะฉีกให้เนี่ยเพราะเป็นใบใหญ่มันจะกินยาก
อืม เออใช่ใช่เราไปแย่งน้องเลยเห็นไหมเห็นไหม
ทำไมนิสัยอย่างนี้เนี่ย
ดึงเลยเออเนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้โห
อุ้ยดูดิ อุ้ยใจร้ายอุ้ย
โอ้ โห
ทำไมทำน้องล่ะลูก
ดูดิดูดิดูดิ
ดูกดหัวน้องเลยอะ
โอ้กดหัวน้องตัวเองก็มีกิน ดื้อมากตัวนี้เนี่ยเออ
โมโหแล้วโมโหแล้ว
เนี่ย
<laughs> ไม่ให้กินไปดีกว่า
เออไปหากินขี้จิ้งจกดีกว่า
ไปเลยไอ้อ้วน
เอออ้วน
ร้ายกาจว่ะโหตะปบหัวน้องเลยอะ
อันนี้กินเก่งเนี่ยจะกินอยู่เนี่ยดูดึงโอ้ลูกเอ้ยมา กินอันใหม่ลูกกินอันใหม่
ฉีกให้เป็นชิ้นๆน้อยๆไม่ชอบค่ะเฮ้ยกินหมดเลยแฮะดูดิ
กินอันนี้ปะ เนี่ยเขาชอบอันนี้แหละใบอันนี้ที่คล้ายๆที่
ชิเชรบิตา
มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชิเชรบิตา
เออนี่แหละ
กินได้นะคนก็กินได้
อันนี้ใช่ใช่มันจะขม
นาให้กินอาหารเม็ดเฮ้ยไม่น่าเลยไอเต่าพี่อ่ะมันตะปีนชามแมว
ผสมกัน
มันจะกินอาหารแมวมันตะปีนชามแมวได้เมื่อก่อนมันปีนไม่ได้ไง
เหรอ เหรอ
ไอที่ พี่วางไว้ให้เม่นน่ะสีฟ้าเห็นไหมหน้าประตู
อ่า
มันตะปีนไปจะกินอาหารแมวพอดีพี่เห็นพี่เลยจับออก
อ๋อ อันนี้ชอบแต่ตัวเล็กก็ไม่กินแต่อันนี้ชอบมากเนี่ยดู
ตัวเล็กต้องแช่น้ำให้เปล่า
ลุงแช่ก็ไม่กิน ดู อันนี้กินเดี๋ยวไปเอาน้ำ
เขาต้องแช่เปล่านาเขาเขียนไว้เปล่า
ไม่ไม่
กินได้เลยเหรอ
กินได้เลย ถ้าแช่มันจะติด ปากมันก็เลยให้แช่เดี๋ยวน้าจะแช่ให้
อ๋อ ติดเหงือกติดเพดานมัน ดูดิมันหาใหญ่เลยอะนะ อยู่นี่ไอ้อ้วน <laughs> พลังเยอะจังดึงมาจากมือเลยนะ นาไปหาขี้จิ้งจกมาให้เต่ากินดูไอ้เต่าตัวนี้ดิตะกาจังเลยอะนา มันไปแทะกระป๋องอาหารแล้ว
นี่นะขี้จิ้งจกนะดูนะ
ใครชอบกิน
เนี่ย
ตัวใหญ่เหรอ
มา ไม่
เดินเลยเดินเลยแล้วกลับไปกินอุ้ยหอมจังเลยอุ้ยตายแล้วกินขี้จิ้งจก <laughs> ตัว เล็กกินเปล่า
Chi c'è che le bambine?
No, mi è
อืม
ตัวเล็กมันกินไหมนะ
cresciuto lei.
ตัวเล็กไม่กิน อาหารเม็ดยังไม่กิน เลย
Amore, se c'è un caldo, amore bambini, eh? Ti fai il bagnetto, amore trampolino, ti fai il bagnetto da mamma?
นี่อิ่มป่ะมีขี้จิ้งจกด้วยนะนี่
Ti fai il bagnetto anche il bambino?
กิน นา
เออ
มีอาหารกับขี้จิ้งจกเลือกกินขี้จิ้งจก เต่าหลบแดดกันหมดแล้ว ไปเข้าบ้านไปกินไอศครีมกันนะคะ
Capito? L'avevo solo io.
L'acqua ghiacciata, perché lei la beve temperatura ambiente.
Sì.
Saporito parecchio questo.
È buono, il gelato questo, eh.
Che è quello del Monte Rosa,
Quanto è buono. La Pistoia
Sì, è
sì,
สี่
buonissimo.
Pistoia.
อิ่มมากเลยอ่ะ
แน่นเลยอะ
โอ้กินอิ่มหมดแล้วนะคะ คุยกันยาวเลย
เย็นนี้กินข้าวไหมพี่ปุ๊ก
ไม่กินแล้ว 5:30แล้วอ่ะ นี่เห็นนาฬิกากันไหมเอ่ย 5:30แล้วเมาส์มอยเพลินเลย เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ แม่ครัวเหนื่อยเลยนะคะ
พอ
งานเยอะมากเลย
พอ
ขอบคุณมากอาหารอร่อยทุกอย่าง
ไม่เป็นไรนานๆที ขอบคุณค่ะ
ไว้เดี๋ยวครั้งหน้านาไปกินข้าวบ้านพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันนะน้องพี่ ขอบคุณมาก
คุณค่ะ
ขอบคุณนะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
Grazie anche Luciana, che sei sempre carina. Mi fa molto piacere rivederti. <laughs> Grazie.
Andate via?
Sì, andiamo via.
Era a salutare.
ลาทุกคนแล้วคราวนี้ก็ลาเต่าด้วย
ลาเต่าด้วย
ลาเต่าด้วย
เราเข้านอนกันแล้วค่ะ
บักเจี
เราเข้านอนกันแล้ว
อุ้ยนอนด้วยกันเหรอ
ใช่
ทุกคืนปะ
ทุกคืน
โอ้โห น่ารักอ่ะ
เราเข้านอนกันแล้ว
ดูสิทำไมพวกเธอนอนเร็วจัง
กี่โมงแล้ว5 โมงนี่ทุกวันประมาณเนี้ย
เต่า บ้านฉันนะตอนนี้ทุ่มครึ่ง